นี่ อันนี้แม่เอาไปเห็นยังครับนี่
อ๋อตอนนี้แม่ก็จะเอาไปปลูกกินค่ะ
ไปขยายพันธุ์บ่
ขยายขยาย
อ๋อครับ
แต่ว่าปกติแม่จะปลูก
อืม
ดิน
โอ้ครับ
ปลูกในดินแต่ว่าแม่จะชอบปลูกผักกินภายในครอบครัวค่ะผักไทยนี่เป็นเรื่องที่ชอบ
ครับ ครับ อืมโอเค
เพราะมันคู่ครัว
ครับ ครับ เอาแล้วอันนี้แม่ไม่ได้เอาบ่
ค่ะ เอาค่ะ แม่จะเอาต้นเล็ก
อ๋อคืนช่ายเอาต้นเล็ก
เพิ่นขายให้ถาดหนึ่ง
<laughs> มาผมซื้อให้แม่
ค่ะ เพิ่นขายให้ถาดหนึ่งร้อยห้าสิบแม่ก็จะเอาไปอันนี้เอง
อืม โอ้ครับ
แม่จะไปใส่แม่ถามวิธีการผสมปุ๋ย
ครับ
หยังเพิ่นแล้วเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย
ค่ะ
อ๋อ
เพิ่นก็บอกดี โอ้ยดีเอ็ดเป็น FC เพิ่นได้นี่
บ่อีถามอีหลีนี่แม่
ค่ะอาเพิ่นตอบแม่ประจำได้นี่
เอาบ่
ค่ะ
โอ้ได้เบิ่งทุกคลิปบ่นี่แม่
เบิงเบิงตั้งแต่เพาะผุนตอนแต่ไปผสม
บ่
AB ผุน
เบิ่งตั้งแต่พ่อจนแม่เอาไป
บ่
ค่ะ
พอจนได้มาใส่ปลูกใส่ถ้วย
บ่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
ใส่ดินแล้ว
แล้วเจ้ามีหยังให้ FC เอา
อ่า
ต้องมีหยังให้ FC ได้นี่มื้อนี้
เอาอย่าง
อ่า
เออ
นอกฝากดิ
ต้องมีของฝากเลย
FC นี่นี่ ตอบกันอยู่ตลอดเวลานี่นี่บ่แม่นธรรมดา แล้วก็ที่นี่ทริปแรกที่ประทับใจที่สุดคือเพิ่นปลูกสะระแหน่ค่ะ
บ่ โอ้
ประทับใจ
ขึ้นช่ายแม่ได้เบิ่งยัง
ขึ้นฉ่ายกระเบิงเบิงทุกอันผสมผสม AB นี่แม่กระเบิง
บ่โอ้ย
เออ ที่เพิ่นเว้าให้ฟังนี่นี่แต่ผู้เป็นตาหักโอ้ยดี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 คุณอะแขกเพิ่นมาแล้วโอ๊ยไปไปแม่สิฟ้าเมื่อให้เพิ่
เออ ครับครับ
อุ้ยแม่จะเอา
นต้อนรับแขก
แม่แม่แม่สวน
อันนี้เจะของคลิปโตเป็นๆค่ะ
แม่นอยู่เห็นอยู่เห็นกันใน
โอ้ย
YouTube
มาเห็นเพิ่นและดีใจคือหยังเนี่ยค่ะ
เบิ่งอยู่ว่าอยู่ใกล้ๆคนที่เกณฑ์น้ำกันตัวนี่ว่า
ค่ะ
เบิ่งใน YouTube
เบิ่ง
อืม
อยู่
น้ำเพิ่นตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดสะระแหน่เพิ่นจะเฮ็ด
เห็นแล้ว เราเห็น
AB
ก็ว่าโอ้ยได้อยู่ใกล้ๆสิหาโอกาสมาอัน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้มาจากอุบลพุ่นเด้ค่ะ
นั้น ชม อุ้ยใกล้กว่าอีกเนาะอันนี้ต้นนี้หยังคะนี่
ค่ะ ไอ้ขึ้นชาย
อันนี้ขึ้นช่าย
อู
ค่ะ
ค่ะ
้
ขึ้นชาย
งามจนว่า
ค่ะ
เออได้สิเอาน้ำคือกันล่ะนี่
มา มาลูกเพิ่นก็ดีดี เพิ่นต้อนรับทุกอย่างเลย
ความชำนาญก่อนเนาะประสบการณ์
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
แบ่งปันกันคือว่า
แบ่งปัน
คือบ่แม่มาเบิ่งเหรอคือบ่
ก็คือตัวล่ะ คือคือ
เอาว่างๆเฮาไปเฮ็ดแหน่
ดีหลาย เอาไปกินในครอบครัวค่ะ
ครับ
ไปกินในครอบครัว ลูกหลานมากอะ่ะก็ให้เขาได้ยางเบิงเนาะ
ครับผม
หักนะหักทุกคนเลย
โอ้คนมาปลูกอันมาเห็นกับเผิดเพื่อนนำเนาะ
ค่ะ
หมู่เฮาคนมาปลูก
ผมขออนุญาตถามถามความรู้สึกแหน่จักหน่อย
เด้
มามาเห็นมาเห็นของจริงแล้วเป็นยังไงครับ
โอ้ย
มาเห็นของจริงล่ะ อุ้ย ดีใจหลายค่ะ
ครับ
โอ้ยมีความสุขค่ะ มีความสุขพอเป็นคนมักปลูกค่ะ
ครับ ครับ
เห็นงามๆแบบนี้แล้วโอ้ย
คนคือกันมาพอกัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ชอบเพราะว่าเฮาเองเป็น
ชอบ
อ่า
คนดูแลสุขภาพด้วย
ครับผม
แม่นได้สุขภาพ
เพื่ออาจจะเอาไปทำเป็นเพื่อสุขภาพของตัวเอง
ครับ
ค่ะ เพราะว่าเฮากับอายุหลายแล้วเนาะ
ครับผม
มันจะทำให้
มันเป็นงานอดิเรกที่ที่นา
ร่างกายของเฮา
ครับ
แข็งแรงและอีกอย่างหนึ่งก็
ครับ
เป็นงานอดิเรก
ครับ
ใส่เวลาว่างให้มันเหมิดไป
ครับ
อย่างมีประโยชน์ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับแม่